สบายดีพ่อแม่พี่น้องสาวลาวและสาวไทยเฮาทั่วทุกมุมโลกเนาะมามาพรกับครอบครัวขอทานแดก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพ่อแม่พี่น้องอืมลั่นเอามันจนฮอดร้อยเอามันมันแตดดอนพุ่นแหละเออไปจังได๋คางคกบ่เออเออกลับเมื่อบ้านนี่ปื้อทรงพลังขนาดเนาะโอ้ เออกูได้ยินข่าวว่ามึงขายโทรศัพท์ติเออขายโทรศัพท์แดกแล้วว่าสู บ่โอ้ เออว่าเราบอกว่าโอเคเงินถึกล่ำถึกลักถึกหวยว่าซานเออคันคนถึกหวยนะเขาบ่มาเว้าบอกมาเป้งเป้งเขาบ่มาโฆษณาให้ผู้ใดฮู้ดอกนะเขาสิเก็บไว้เป็นความลับมึงเข้าใจบ่ฮะเออภาษานางหน้าขึ้นกับมึงหั่นน่ะบ่มีวันสิได้ถือหวยแล้วโอเคเป็นหมื่นสองหมื่นหรือว่าโอเคโน่นนี่นั่นมึงดอกนะโอ้ยเงินขายโทรศัพท์โอ้ยโอ้กูละสมเพชเออซื้อกุ้งมาบ่จักกี่ตัวโอเคก็ยังเอาออกมาบอกมาเว้าว่าจังซั่นจังซี่เออคนอื่นน่ะนะแม่นแท้ได้ของคุกนะบัดเวลากะเจ้าเมื่อยามพี่ยามน้องไปหาพ่อหาแม่น่ะหอยแครงน่ะเป็นสิบกิโลน่ะนะเออมึงก็คิดมึงล่ะกระสอบนึงมันสิมีจักกิโลเออเขาสั่งขายเป็นกระสอบกระสอบซื้อมาให้ยายพ่อยายแม่ยายพี่ยายน้องกินหัวปอดมึงเลยมันอีหยัง ฮะบอกอีขี้ทุกอีขี้คุยอีขี้โม ฮะเออไปหันมานี่ไปหน้ามาหลังกะบวิดหอเอียงแม่มึงเนาะนั่นเราคุมนั่นกูสิบ่กลับขึ้นไปอีกแล้วฮ่าฮ่า สุดท้ายมากับบ่พ้นนั่นแหละเขาเรียกว่าขี้ทุกข์นะเออใส่บอกว่ามึงผัวหักผัวหลงมึงเฮ้บ่ได้กำเงินกำคำโน่นนี่นั่นคันได้กำเงินกำคำน่ะไปซักแดคิ้วน่ะไปเสริมได้จมูกน่ะอีห้าต่ำปอดอีห้าต่ำไตมึงฮะบ่ซันโอเคซื้อแชมพูเอาดีๆนะโอเคมาซะสิหัวมึงได้อีห้ามึงหัวมันเมือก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 อยู่ปานตังเมฮะเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ คันว่าไปคนเดียวก็ไปบ่ได้อีกได้บาทนี้นอนก็นอนหอเอียงบ่ได้บาทนี้เออนอนอันบ้านเอื้ออาทรก็บ่ได้บาทนี้เออต้องได้ไปนอนเออมันผู้ใดก็ฮะผู้ใดอยากไปรับรู้ว่าโอเคมึงได้ไปนอนอยู่รีสอร์ทก็บักเปบ่แม่นติฮะบ่รีวิวแม้กระทั่งห้องส้วม <laughs> โอ้ยคือสิใจสิกาดแหล้วเนาะหอมหอหอมหออยากไปเออบ้านเอื้ออาทรเออเป็นจังใดล่ะฮะก็ว่าแม่นบักเปตีมันรีบอกรีวิวเอาผู้ใดสิได้ไปเว้าอย่างไห้ฮะเออปัญญาได้นอนแค่เพียงรีสอร์ทคืนหนึ่งสี่สี่ร้อยบาทนี่เว้าแล้วก็เว้าอีกผู้นาไปแปดร้อยไปพันสองผู้นาให้พวกกูเบิ่งแด่ให้ไปเบิ่งเป็นบุญตากูแด่ฮะเออยามใดก็เป็นมันจะโอเคเละเอ็นอย่างก็ย่างเอ็ดเอ็นย่างเอ็ดเอ็นเอ็ดเอ็นเอ็นเอ็นย่างเข้าตลาดอีแม่เจ้าจะกินอันนี้บ่อีแม่เจ้าอยากจะสแต็กนี่บ่เอออีแม่เป็ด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 เออเว้าหันคือสิสแต็กเนาะ <laughs> โอ้ย เอออาจจะไปอีหมอยมันบ่มันบ่เล่นนำได้บาทนี่อืมมันบอกว่าขี้ข้านครัวว่าซั่นนายเห็นบ่เออซื้อไปก็สิบ่เป็นไผพ่อแม่พี่น้องก็สิไปลากอีคำขี้ตัวมาเฮ็ดให้สแต็กแนวคนมันขี้คานอืมนะเออนะมาแหบครอบครัวสแต็กยังบ่พอยังเอาลูกเอายังเอาลูกเอาผัวพิการมาแหบมาสแต็กกับพี่กับน้องตัวเองฮะอีซาดอีโง่อีปึกฮะเออใส่บอกว่าโอเคกูมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างฮะรถสามคันสองคันสามคันน่ะคือบ่มีปัญญาข้ามไปประเทศลาวโซให้กูพวกกูเบิ่งเป็นบุญตาแด้ ฮะบ่ฮะอีขี้ทุกข์วุ้ยเออบ่จักอีแม่ก็ดิ้นพรับพรับพรับแล้วบ่ได้อีลูกก็แตดแตดพึ่งวับพึ่งวับพึ่งวับแหละเออเว้าเรื่องผีบงปากออกมาเลยเนาะเออนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องความเป็นจริงเด้อนะเออเป็นจังใดก็เบิ่งคือเบิ่งไปต่อพ่อแม่พี่น้องว่าครอบครัวนี่นะมันสิหายนะบ่หรือบ่หายนะนะเออคนคืออีคางคกว่ามันก็เคยเว้าเลยเด้เออถ้าลงนรกก็ต้องลงไปนำกันมันว่าจังซี่เด้เออมันก็สิลากแม่มันลากน้องมันเออโคตรเงาสักกะลาดมันพุ่นตัวโอเคลงไปน้ำมันเออเออมันบ่ยอมลงผู้เดียวเด้อีห่านี่ย้อนความอิจฉามันพ่อแม่พี่น้องอิจฉาอย่างพวกอิจฉาอิจฉาคนภายในครอบครัวของตัวเองเออได้มีอยู่มีกินโน่นนี่นั่นเออนะเข้ามาอันหอเอียงนี่ก็โอ้ยอันนี้เงินหมุนพอเหมือนอันหมุนแม่กูโอ้ยอันนี้อ้ายกูโอ้ยอันนี้หลานกูโอ้ยอันนี้ก็ของครอบครัวกูโน่นนี่นั่นเมื่อก่อนเนี่ยคือบ่เว้าจังซี่เออเมื่อก่อนนี่โอ้ยปัดไปแบบที่ว่าโอเค บดบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าโอเคตัวเองน่ะกำพืชมาจากไสว่าซั่นซะเออมาตอนนี้นะโอเคต้องได้งูกลับเด้พ่อแม่พี่น้องนะเพราะว่าตกอัพเด้อืมใส่คือว่าผัวฮักผัวลงไปยังผัวคือพาเล่ร่อนคือมาเดือนเก้านี่แหละเอออยู่ประเทศไทยก็เฮาอยู่ประเทศลาวก็เฮาเออไปใส่ไปใส่ก็เฮาเออนางสแต็กเข้าก็โอเคปากยัดปากเข้าใส่ปากนี่ก็เฮาเออเนาะของว่าคนป่าดิพ่อแม่พี่น้องนะเออครอบครัวสถุนว่าซั่นเถอะไปเออตื่นเช้าขึ้นมาแต่ละมื้อบ่ต้องได้เฮ็ดหยังเออกูขอมานั่งเฮ็ดคลิปกูขอมานั่งด่าคนว่าซั่นเถอะไปก่อนมึงสิด่าคนไปอาบน้ำอาบในล้างเหี่ยวล้างหีมึงซะก่อนนะแปรงฟอกแปรงฟันนะเออเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านเนี่ยให้พ่อพวกกูเป็นตาอีสาเด้เออหนังหน้าขึ้นกับมึงบัดว่าเอาออกมาด่าเด้อนะน้ำบ่อาบหีบ่ล้างแล้วเค้กแข้วบ่ถูนี่นะเออพวกกูบ่ได้สะอ่อนนะอีห่าตำปอดอีห่าตำไตมึงนะเอาเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอาเบาๆเซิบๆซะก่อนแล้วจะค่อยพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องโอเคบ๊ายบาย